ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ้อกันอีกคือเก่าครับ วันนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมายามกบแล้วครับผม ใส่แงบไว้ ใส่ลอบซิ่งครับ ลอบกบ ใส่ไว้ 20 หลังครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ อากาศเย็นๆ ครับ หมอกลง ทรงคือสิเป็นหวัดแล้วล่ะครับ เสียงเปลี่ยนแล้วครับ โอ้ย กบเต้นลงครับพี่น้อง ไป ยามเลยครับ อากาศเปลี่ยนครับนี่ ข้าวก็งามงามครับ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้ว อากาศเปลี่ยนเป็นหวัดเลยผมครับ ใส่นอหลังแรกนี่เนาะครับ ไปลุ้นนำกันครับ เสียงกบโดดลงหลายเด้อครับ กบ เดี๋ยวจะถืกให้บ่บุ้ย ใส่ยางตะเลิดมากครับหลังหนึ่ง มาเบิ่งหลังนี้ก่อนก็ได้ครับ เป็นไงครับ นี่บ่ล่ะ โอ้ย บ่ถืกครับ มีแต่ปูครับพี่น้อง ปูตัวเดียวครับ หลังที่สองครับ เหยื่อที่ใส่นี่เป็นปลาสับเด้อครับ เป็นปลาพวกปลาขาว ปลามีเกล็ดล่ะครับ ปลาเข็ง หลังที่สอง เงียบๆ เนาะ โอ้ มีแต่ปูครับพี่น้อง ถือแต่ปู ปูเขาสามตัวครับ หลังนี้ มึงเนี่ย กบไปใส่หมดน้อยเนาะ โอ้ เนี่ยปู หลังที่สามครับพี่น้อง นี่บ่ล่ะ โอ้ บ่ถืกครับหลังนี้ บ่มีตูครับ หลังที่สี่ครับมีกบหน่อยตัวหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> ตัวน้อยๆครับกับกระปูตัวหนึ่ง นี่ครับกบ แต้มแรกมากแล้วครับกบ ขอเก็บก่อนครับ หลังที่หาครับพี่น้องถือว่าไม่เงียบเลย หลังที่หา โอ้โห เขียดอีโมครับ โอ้ กบครับกบน้อยครับโอ้ยตัวน้อยเลยครับ ตัวซ้ำเขียดนี่แหละครับ <laughs> ถือว่าเป็นแต้มที่สองแล้วครับ หลังที่หกครับพี่น้อง ถือตัวหนึ่งครับ นี่ครับ กบหน่อยให้เขาแล้วครับนี่ ครับแต้มหนึ่งครับ กบน้อยครับ หกหลังหรือกบหน่อยสองตัวครับ ไปอย่ามันต่อครับ ไปทางไหนเนาะพี่น้องหลงแล้วครับ ไปลองตรงไปเมืองกันครับ เห็นไหม หลงแล้วครับบาดนี้ไม่ได้หมายไว้พี่น้อง สิบ่แม่นแล้วล่ะครับ ไปเดี๋ยวผมหาทางไปก่อนครับหลงทางแล้วครับบัด เจอแล้วครับพี่น้องมาหลังที่7ครับคุยกันครับ ถือว่า เงียบแท้ บ่ถือครับมีที่ตะหมดครับ นี่เนี่ยพี่น้องเอ้ย มีตะปูเต็มรอบเลยครับ เอ้กบบ่มีบ่เนาะ ถือตะปูครับนี่ หลังนี้เป็นไงนี่ครับ เอ้า ถือตัวนึงครับนี่ โอ้ยท้องไข่องปองเลยครับกบน้อยครับ กินเนื้อจนท้องไข่เลยครับนี่อ่ะแต้มที่3แล้วครับ3แต้มแล้วครับ เก็บมันครับ เก่าหลังผ่านไปแล้วครับพี่น้องมันก็ได้3ตัวครับกบหน่อยครับ เก่าหลังแล้ว หลังที่10ครับ มีตัวบ่ มีอยู่ครับมี ตัวนึงครับพี่น้องกบน้อยครับ กบน้อยครับขอเก็บก่อนครับ <coughs> วัดครับพี่น้อง หลังนี้หลังที่11ครับ มีตัวหรือเปล่า เงียบๆพี่น้องอ๋อมีครับมีนั่น นี่ครับ1ตัวครับ มีแต่กบปีนี้ครับกบน้อยครับ ขอเก็บกันครับ อย่างต่อครับพี่น้องมึงต่อครับ เขางามงามครับนี่สูงถ่วมหัวเลยครับนี่ อีกว่าโดนก็จะได้เกี่ยวหรือมั้งครับนี่มึง เขาม่านใกล้สิถอกแล้วครับ หลังที่12ตรงไหนเนาะ ที่12ครับ 12อยู่ไสเนาะ อ๋อ นี่ครับ เจอละ มิดครับ บ่ถืก มีแต่ปูคือเก่าแล้วครับพี่น้อง โอ้ย มาหลายแท้ ขอล้างก่อนครับ 13 ครับ หลังที่ 13 เป็นไดเนาะ โอ้ คือเด่นเข้าไปในแท้ ถืกบ่นี่ โอ้ย มีแต่ปูลากเข้าไปพี่น้อง มึงครับ ถืกแต่ปู กบไปใส่หมด 13 หลังแล้วครับ ยังหาแต้มคือเก่าครับพี่น้อง มา อีกหลังหนึ่ง 14 นี่ครับ ใกล้ๆ กันนี่ สามหลังจุ่มกันบ่ถืกเลยครับ บ่ถืกแต่เหยื่อคือหมด โอ้ย กบตำออกครับพี่น้องมึงนี่ ไม่ถืกกบเลยครับ ตัวมันตำออกแล้วครับ โอ้ เสียดายเด้ นี่ครับ โอ้โห อาจซีวีเลย นี่ครับ เสียดายครับพี่น้อง มา ครับ อีกหกหลังสุดท้ายครับ สิได้ตื่มกันอีกบ่เบิ่งครับ เป็นเงียบๆ ครับ บ่ถืกหรอกมั้ง โอ้ย ถืกอิหยังนี่ เขียดหมูน้อยครับ <laughs> นี่ไง มันกับเข่าครับ โอ้ อ่ะ เอาเก็บก่อนครับ เห็นบ่ ทางนี้นะครับ อีกห้าหลังครับ ห้าหลังสุดท้าย ยังล่ะพี่น้อง มันปูอีกติ โอ้ย ปูอีกคือเก่าเหรอครับ <laughs> ถืกแต่ปูครับนี่ โอ้ กบไปใส่หมดนี่ อีกสี่หลังครับ อีกสี่หลังสุดท้าย เป็นไงเนาะ ถืกอีกบ่เนาะ บ่ได้ปนเลยบ่ นิดอีกคือเก่าเหรอครับ โอ้ ถืกอยู่ครับนี่ <laughs> วันบ่ถืก ถืกกบน้อยครับนี่ ตัวหนึ่งครับ กับปูน้อยอีกสามตัวครับพี่น้อง อ่ะ เก็บกันครับ ไปครับ อีกสามหลังสุดท้ายครับพี่น้อง สามหลัง สามหลัง นี่ครับ นี่ อ้าว อิหยังล่ะนี่ โอ้ย กบน้อยครับ เบิ่งเนี่ย โอ้ย ตัวนี้น้อยนี่ครับ อีกสองหลังครับพี่น้อง เงียบ บ่มีตัวครับ เอ้า มีอยู่ครับพี่น้อง มีอยู่ มีอยู่ สองตัวครับ โอ้ สองครับนี่ กับปูตัวหนึ่งครับ กบกินจนท้องไข่ลึงเลยครับ นี่แต่กบปีนี้นะครับ กบน้อยครับ อ่ะ เอาเก็บกันครับ ลุ้นหลังสุดท้ายกันครับพี่น้อง สิหมานบ่ เออ คันปูบ่เข้าก่อนนี่ผมว่ากบสิเข้าหลายอยู่เด้ครับผมว่า ปูเข้าไปก่อนมันกบก็สิย้านครับ บ่กล้าเข้านะ อ่ะ หลังสุดท้ายครับ นี่ยังล่ะพี่น้อง มีบ่ เอ้า หลุดครับ ตกออกไป โอ้โห พี่น้อง เสียงกบเต้นไปแล้วครับ โอ้ คือบ่มาถืกล่ะ เอ้า เข้าอยู่ครับ สองครับ นี่ หลังสุดท้ายครับ หมานอยู่ครับ หลังสุดท้าย สองตัวครับ นี่ครับ กบน้อยครับ ปูนี่เขาว่าเป็นแถบสุดหลังครับ ปูนี่ นี่ครับ กำลังพอป่นพอปิ้งนะครับ กระดูกอ่อนๆ กำลังแซ่บ หลังสุดท้าย นี่แหละครับพี่น้อง สรุปยอดครับนี่ กบไม่มือนี่ครับ กับกะปูครับนี่ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ก็บ่ถือว่าหมานปานใด แต่ก็พอได้อยู่ได้กินครับนี่ คันปูบ่เข้าก่อนนี่ กบคือสิเข้าหลายอยู่ครับ ผมว่า ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญก็กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้นำครับ นะครับ ลาไปด้วยบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่ครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับนี่ กะลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ